วันนี้อยากจะมีบทกวีมาฝากของแม่ชีเทเรซานะครับ ซึ่งประทับใจผมมากเลย บทกวีชื่อว่า Do it anyway ถ้าคุณทำดี แล้วมีคนกล่าวหาว่าคุณทำเพื่อตัวเอง จงทำดีต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าคุณสำเร็จแล้วได้เพื่อนปลอมและศัตรูจริง จงสำเร็จต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หลายคนอาจไม่มีเหตุผลและเห็นแก่ตัว จงรักเขาต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณใช้เวลาหลายปีสร้างอาจถูกทำลายชั่วข้ามคืน จงสร้างต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าคุณพบความสงบและความสุข คนอื่นอาจอิจฉา จงมีความสุขต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าคุณให้สิ่งที่ดีที่สุดกับโลกนี้ แต่ดูเหมือนว่ามันยังไม่เพียงพอ จงให้สิ่งที่ดีที่สุดกับโลกนี้ต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะสุดท้ายแล้วมันไม่เกี่ยวว่าใครจะทำอย่างไรกับเรา กฎจักรวาล กฎแห่งกรรม ตอบสนองทุกสิ่งที่คนนั้นทำ จงทำดีต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น